สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฮียก๊อตพาล้ม V2 นะครับผมวันนี้เราจะมาพาเล่นเกมบู้ชาวไร่นะครับด้วยงบ 200 นะครับผมจะเล่น ประมาณสัก เอาสักอะไรดี งบมีแค่นี้ก็เอาประมาณสัก อะไรดีล่ะเขาเรียกว่าอะไรฮะ ลงรอบละ25เป็นเวลา10รอบนะครับผมอ่ะจะเป็นยังไงมาดูกันนะครับผมกับเกมบู้ชาวไร่นะครับผม เป็นเกมจากค่ายเกมปาก้านะครับผมอ่ะ ตัวเกมก็จะเป็นสไตล์น่ารักน่ารักนะครับผม อ่ะก่อนอื่นผมจะปรับเบ็ดนะครับผม25นะครับ ได้กี่รอบเนาะ อ่ะได้8รอบโอเค8รอบก็8รอบอ่ะเรามาดูกันวันนี้จะได้กำไรหรือจะรุ่งโรจน์ หรือจะรุ่งริ่งอ่ะมาดูกัน ผมไม่ได้อัดคลิปมาพักหนึ่งนะครับอ่ะ มาดูกันนะครับอ่ะดูนะว่าน้องจะเป็นยังไงอ่ะตัวเกมจะง่ายๆนะครับผมก็คือ ถ้าตัวละครของตัวแทนของใคร เก็บผักครบสกอร์ครบ100ก็จะรับมากระลองไปเลยนะครับผมได้รับมากระลองเป็นรอบๆนะครับผม มัน จะลุ้นแต่แค่ว่าใครจะได้ครบ100แค่นั้นครับผมหาบทสวดเอาเด้อใครได้ครบ100ก็ชนะ อ่ะมาดูกัน อุ้ยทำไมมันเสียวกันอย่างเงี้ย โอ้เราแพ้เขาแค่สกอร์เดียวเขามา110เราได้109นี่นิดเดียวเองนะนี่ ถ้าตรงเนี้ยเราชนะอีกแค่2แต้ม เราได้ มากระลองตรงนั้นเลยอ่ะไปต่อ ถ้าชนะได้95มากระลองนะครับผม ก็คือเอาคนที่ลงเดิมพัน ในเกมเดียวกันเนี่ย มารวมกันมาเป็น กำไรของเรานะครับ อ่ะมาดูกันไม้เนี้ยผมรอบเนี้ยผมว่าน่าอุ้ยมีโอกาสว่ะอูทางกัน53แซงมันลูกอย่าให้เขาแซง แซงมันไปขึ้น100ไวๆขึ้น100เร็วโอ้ยอีกนิดเดียวอย่าให้เขาแซงสิลูก โอ้ เรียบร้อยไม้นี้โดนครับผม ชวดครับผมดอกนี้ อ้าวไปต่อ ยังเหลือ6รอบดูซิน้องมันต้องมีสักรอบอะ แต่เอาเข้าจริงๆถ้าจะได้กำไรต้องชนะสัก2รอบขึ้นไป2รอบคือเท่าทุนที่เหลือคือค่อยเป็นกำไร ผมว่าถ้าชนะรอบไม่กี่รอบก็ได้กำไรผมว่าก็คุ้มนะ ส่วนตัวชอบภาพของเกมนะครับผมสวย โอ้โห คนที่หนึ่งทำไมแซงนำอย่างนั้นล่ะคนอื่นเขาไม่ได้นำเอ้าลูกไม่ไหวแล้วดูท่าน่าจะไม่รอด น่าจะไม่รอดเรียบร้อย คนที่หนึ่งเขาชนะครับรอบนี้โอ้ยแตก เอาไปต่อ จะมีโอกาสไหมเนี่ย ขอดีๆเด้อน้องบูขยันหน่อยลูก ขยันหน่อย อ้าวน้องชมพูยังไง ขอ100นะรอบนี้ขอ100นะขอ100แต้มไวๆอย่าให้เขาแซง เออนั่นแหละดีไปอีกไปอีกเออไปอีก50แต้มแล้วไปอีกโอ้59ทำไมแต้มน้อยจัง โอ้โหโดนเขาแซงแล้วไม่ได้นะลูกแซงเข้าไปแซงเขาขึ้นโอ้โหเรียบร้อยคนที่1ได้เอ๊ะสงสัยวันนี้ผมไม่มีดวงแล้วเนี่ย โดนเขาแซง <laughs> โดนเขาแซงหนักเลย ตายแล้วตายแล้วแบบนี้เละเทะ เอาใหม่ยังมีโอกาสอีก3รอบ ตัว secret ไม่เห็นเลยนะ รอบนี้ผมไม่เห็นตัว secret เลย ไหนดูดิ ขยันเอาลูกสู้ๆเขาสู้ๆสักที อือหือ เอาว่ะเอาว่ะเริ่มแซงเขาแล้วไปอีกลูกเออ ไปอีกอีก โอ้โหอย่าให้เขาแซงได้ไหมเนี่ยคนที่4แม่งแซงเฉย แซงคืนลูกแซงคืนโอ้โห ตับจะแตก โอ้โหแพ้เขาโอ้ยตายอีก3รอบผมจะรอดไหมเนี่ย <laughs> เละเละเละแบบนี้ น่าจะขาดทุนนะน้องไม่ขยันเลย น้องไม่ขยันเลยอ่ะ เอาแล้ว กติกาของเกมย้ำกันอีกครั้งนะครับกติกาของเกมก็ จะเป็นว่าใครได้ครบ100ก็ชนะนะครับผมสกอร์ครบ100นะ อันนี้เราจะไม่สามารถควบคุมน้องได้นะครับผมน้องจะเป็นคนไปขูดเอง ก็ปล่อยมือปล่อยเมาส์แล้วปล่อยให้น้องเขาทำครับผมอุ้ย92แซงเข้าไป โอ้โหอะไรเนี่ยไอ้สกอร์2 103ชนะไหมโอ้โหไม่ชนะอีกดูแพ้เขาสกอร์เดียวคนที่2ได้104เรา103โอ้ทุเรศ โอ้ทุเรศ อ้าวอ้าวรอบนี้มีหวังรอบนี้มีหวัง ถ้ารอบนี้ไม่มีหวังรอบหน้าผมก็ไม่ไหวแล้วล่ะเอา โอ้โหเรียบร้อยโอ้โหกระเป๋าร่วงใส่คนอื่นด้วยโอ้โหรอบนี้ไม่มีหวังแล้วครับเรียบร้อยแตก ถ้ากระเป๋าร่วงนะครับผมหมายถึงว่าคนนั้นจะชนะทันทีเลยนะครับโดยไม่มีข้อยกเว้นนะครับไม่ว่าเพื่อนเพื่อนเขาจะได้มากกว่า100ขึ้นไปก็ไม่ชนะครับผมถ้ากระเป๋าร่วงคนที่กระเป๋าร่วงจะชนะทันทีนะครับผม ไร้ข้อกังขาใดๆแต่ตอนนี้สกอตมีปัญหาแล้วครับผม <laughs> ไม่มาสักไม้เลย โอ้แตกเลยสวยสวยมากดอกนี้ บอกเลยว่ารอบนี้สวยจริงๆ อุ้ยอุ้ยอุ้ยรอบนี้มีหวังว่ะรอบนี้มีหวัง คนที่สองจะเริ่มแซงไม่ได้นะ ไปแซงสู้เขาสักที โอ้มาได้ไม้สุดท้ายโอ้ยตายแล้วหัวใจจะสลาย <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ เอาลองดูอีกสักที โอ้ยตายแล้ว8ไม้ได้ไม้เดียวขาดทุนสิครับแบบนี้ แต่เห็นไหมครับชนะไม้เดียวได้เกือบ100มากรองนะถ้าสมมุติชนะสองรอบก็เท่าทุนแล้วถ้าได้มากกว่านั้นก็คือที่เหลือคือกำไรล้วนๆเกมนี้จะค่อนข้างเห็นกำไรง่ายนะครับถ้าเวลาได้คือได้เป็นก้อนมันจะไม่เหมือนกับ หลวงพ่อสแคปเตอร์นะครับที่แบบว่าได้แล้วยังต้องมาลุ้นอีกว่าเราจะได้เท่าไหร่ ตัวนี้มันมีโอกาสได้ mega win นะครับผมเห็นไหม mega win mega win นี่ถ้าเกิดว่ากระเป๋าร่วงลงมากระเป๋าร่วงใส่นอกจากเราชนะแล้วเราจะได้ รางวัล mega win ตรงนี้ประมาณสัก 20% จากที่มีนะครับอ่ะรอบนี้บวกอ้าวเกือบหลับแต่กลับมาได้ครับผมเท่าทุนครับผมดอกนี้เอาไม่เท่าทุนอ่ะผมเพิ่ม bet อ่ะไปต่อเรามาดูกัน มาในเมื่อน้องเริ่มขยันเราต้องเพิ่มครับผมเราต้องทบเข้าไป เอาละจ้าเพิ่มเข้าไปดูซิจะเป็นไง มาน้องสู้ๆรอบนี้สู้ๆเขา พ่อเชียร์อยู่ โอ้ยแต้มน้อยจังลูก แซงเขาหน่อยโอ้ยไม่น่าจะมีหวังอะไรแบบนี้คนที่สองเล่นไป70แล้วเราเพิ่ง30น่าจะยากอะ น่าจะยากดอกนี้ผมว่ารอบนี้โดน เรียบร้อยโดนจริงๆมันยากเกินไปครับมันยากเกินไปที่จะรอดอ่ะผมลองดูไม้เดียวอ่ะจบๆกันไป มา วัดใจ ถ้าเกิดว่าไม้นี้ชนะนะครับได้380มากรองเลยนะ คือเรียกว่า เกือบหลับแต่กลับมาได้เลยนะ อ่ะเรามาดูกัน แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับผมตอนนี้ ทางกลุ่มนำเล่นนะครับผมยังนำเล่นปกตินะครับใครสนใจก็ทักไลน์แจ้งน้องแอดมินในไลน์ที่ผม ลงเอาไว้เลยได้เลยนะครับผม นำเล่นทุกวันนะครับผมสามารถมารับชมได้นะเอ้าบวกเฉยเห็นไหมดูดิ ขนาดวัดใจไม้เดียวเอาได้เฉยแล้วไม้อื่นๆล่ะผมไม่ได้ โอ้ยเกือบหลับแต่กลับมาได้ของจริงนะเอ้าไปไหนๆมาขนาดนี้ก็ไปต่อเลยไปลูก เอาว่ะ ไม้เดียวพลิกชีวิต อ้าวมีย่อต่อแล้วอ้าวทำไมรอบนี้มากระลองเรา ทำไมน้องบู้เรา <laughs> สีไม่เหมือนชาวบ้านเขาล่ะนี่คราวนี้ แซงไปลูกแซงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลย20แต้มมาเรื่อยๆเลยลูกอุ้ยเสมอกับคนที่2เอาว่ะเราแซงแล้วไปอีกลูกไปโอ้โหทำไมเสมอกับคนที่2ล่ะ ทำไมสูสีโอ้ยคนที่2ได้ไป โอเคแตกครับอ้าวไปต่อ โอ้เท่าทุนเลยทีเนี้ย เท่าทุนเลยแต่ทุนเรามา200ตอนนี้ได้กำไร296มากระลองนะอ้าวไปต่อ อย่าไปยอม อย่าไปยอมครับผม คนเราอยู่ได้ด้วยความหวังครับผม มันต้องแซงสิลูกแซงแซงเอา โอ้ยน้อยไปขออีก20แต้มมาเลยโอ้มาแค่7เอาละ อุ้ยอุ้ยมีลุ้นละสิมีลุ้นละสิเอาอีกทีลูกโอ้มาแค่3เอามาทำไม ออกมาสูงๆ เอ้ยเรียบร้อยเป็นไง เกือบหลับจะกลับมาได้โอ้โหไปต่อครับผมเอ้าไป ดูเดี๋ยวต้องมาวัดใจแม่ง8ไม้แรกแตกโอ้โห8ไม้แรกแตกแล้วผมต้องมาวัดใจกับไม้แบบนี้เนี่ยนะถามจริง สู้เขาบู้ ผมชอบภาพนะพูดตามตรงภาพสวยภาพสวยจริง แล้วข้อดีคือมันลุ้น mega win ไงถ้ากระเป๋าร่วงคือยังไงคุณก็ชนะอยู่แล้วแล้วคุณก็ยังมีสิทธิ์ได้ลุ้น mega win ผมว่ายังไงก็น่าสนุกนะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย สวยครับผมบวกดูดิ เนี่ยได้มากระลองเพิ่มขึ้นแล้ว800นะจากงบ200นะอย่าลืมงบ200เกือบหลับแต่กลับมาได้ของจริง ถ้าใครไม่อันนี้ก็ไปดูกรอได้นะผมบอกเลยนะว่าอันนี้คือคลิปสดนะผมไม่ได้ ไปตัดต่ออะไรนะสดๆเลย take เดียวจบเลยไม่มี take 2 take 3ครับผม อันนี้คือ take เดียวให้เห็นเลย แล้วผมแล้วในตอนที่ผมอัดอยู่นี่ตอนนี้ก็ 17 นาฬิกานะครับผม ก็ช่วง 5 โมงเย็นเหมือนประจำที่ผมอัดนะผมก็อัดประมาณเวลานี้แหละ เหมือนเป็นช่วงเวลาแตกไหมเนี่ยบอกอีกแล้วดูดิ ดูดิ แต่ถามว่า เห็นไหมครับช่วงแรกๆที่ผม เกือบหลับแล้ว เหลืออยู่แค่ทุนงบสุดท้ายร้อยสุดท้ายใส่ร้อยสุดท้ายเสือกบวก จากนั้นก็เลยยาวเลย โอ้โหมากระรองมาดีนะรอบนี้ ดูดิขนาดด้วยว่างบไม่ได้เยอะนะงบ200ตอนนี้ได้ประมาณสัก4เท่าละ จากงบที่มีอยู่มากระรองก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอุ๊ยรอบนี้น่าจะไม่ได้ อ้าวมีลุ้นอยู่ๆเราสกอร์สูงโอ้คนที่4เขาครบ100พอดีโอเครอบนี้โดนยอมไป ถ้าสมมุติว่า เราลงมากำลังสูงนะครับผมเวลากำลังวันที่ได้ก็จะได้ ประมาณ ก็เหมือนเอาผู้เล่นคนอื่นเนาะเอามากำลังที่มีเท่ากันอะมาลงเดิมพันกัน ผลที่ได้ก็เลยเวลาได้ทีก็ได้เป็นก้อนเลยได้มากำลังเป็นก้อนก็เลยสบายใจไป อะกระเป๋าล่วงใคร โอ้โหคนที่3โอ้เศร้าเราไม่ได้อ่ะ ถ้าเกิดว่ามีใครได้เมกาวินนะครับผมใน Discord ของกลุ่มของเว็บนะครับผมจะมีปรากฏนะครับใครได้นะ จะมีแจ้งเตือนนะครับผมอ่ะไปต่อตอนนี้ยังไงก็ได้กำไรสบายใจได้เลย เอาไหมเดี๋ยวผมจะลอง auto สัก5รอบเดี๋ยวผมจะลอง auto สัก5รอบมาลองมาดูกันนะครับผมเดี๋ยวให้จบไม้นี้ก่อน มาดูกัน5รอบ5รอบสุดท้ายถ้าได้ก็พอถ้าไม่ได้ก็พอเหมือนกันเอ้าเรามาดูกัน ว่าจะรอดหรือจะร่วงเอ้า อุ้ยแต่ไม้นี้มีลุ้นนะ เอาดิคนที่3คนที่4เราคนที่3เขาคนที่4จะแซงไหมล่ะลูกบู้สู้เขาบู้สู้เขา โอ้เอ้าคนที่2แม่งอยู่ขึ้นอุ้ย ตายแล้วแบบนี้มีลุ้นโอ้ไม่ไหวคนที่4สกอร์เขาสูงมากเลยล่อไป117อ่ะโอเค ทีนี้ผมจะมาลอง auto loop นะครับผม auto loop คืออะไรก็คือเล่นให้น้องไปขุดอัตโนมัตินะอ่ะเอาสัก8รอบเอาเท่าที่มีเลยอ่ะวัดใจกันเลยมา เท่ากับว่า เราไปกี่รอบวะเนี่ยประมาณ20กว่ารอบแล้วเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน ประมาณ20กว่ารอบเราจะได้กำไรเท่าไหร่ อันนี้หมายถึงว่ารวม8รอบที่ผมกำลังจะทำอยู่นะอ่ะเรามาวัดใจกันเรามาลุ้นกันเลยครับผมลุ้นไปด้วยกันนี่แหละ ไม่มีกรออะไรนะเราจะไปสดๆนี่แหละ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าไม่อยากดูแบบเนี้ยสามารถกรอไปข้างหน้าได้เลยนะครับอ่ะไม้นี้เสียอ่ะเหลืออีก7รอบอ่ะไป อย่าลืมนะครับตอนนี้มีงบ800อ่ะดูนะ800เราจะได้กำไรเท่าไหร่ เรามาดูกัน8ไม้สุดท้ายอ่ะ แต่รอบแรกแม่งก็เกินไปไม้ละ25แม่งแตกพอลงไม้100เสือกได้ <laughs> ก็เกินไป ก็นั่นแหละครับมันมีได้มีเสียนะครับผมสำหรับใครที่คิดจะเล่นก็ลองพิจารณาดูนะครับผมเวลาได้เป็นก้อนจริงแต่เวลาเสียก็เสียเท่าที่เราลงเดิมพันเท่านั้นครับผม แต่โอกาสได้ก็เหมือนที่เห็นเลยครับผมอันนี้คือผมไม่ได้ทำอะไรนะผมปล่อยเลยนะพูดตามตรง ผมกด auto loop แล้วเนี่ยตอนนี้ผมไม่ได้จับเมาส์อะไรใดๆทั้งสิ้น ผมปล่อยจอยเลยครับผม อ้าวกำไรมาแล้วรอบนี้อ่ะไปต่อ ถ้า800นี่มันต้องได้กำไรสัก3ไม้3ไม้ขึ้นไปถึงจะได้กำไรนะจากที่ผมดูคร่าวๆ ชนะ3ไม้ก็กำไรแล้วครับผม3ใน8นะ ก็ถือว่าไม่แย่นะ3ใน8อ่ะเรามาดูกันโอ้ไม้นี้ไม่ได้ เอาละเหลืออีก5รอบ โอ้ยพุทโธธัมโมสังโฆ จะได้ไหมเนาะ พุทโธธัมโมสังโฆ ผมจะได้กำไรไหมเนี่ย ลุ้นทุกดอก <laughs> อุ้ยไม้นี้มีหวังอ่ะอ้าว41แล้วไปต่อ50เอาไปอีก นำเขานะนำเขานำไปเรื่อยๆเลยนำไปเรื่อยๆอย่าให้ใครแซงลูก อย่าให้ใครแซงเอาคนที่3แม่งเอาละเอาละ โอ้3 4คนที่3คนที่4โอ้โหตายแล้วแบบนี้ โอ้ไม่รอด เหมือนโดนแกล้งอ่ะสกอร์ ขึ้นไม้สุดท้าย โคตรจะเศร้าเลย มาดูกันนะครับผมจะรอดหรือจะร่วง บอกตามตรงอันเนี้ยไม่มี stand-in นะครับผม <laughs> ของจริงไม่อิงนิยาย แล้วดูบู้เรารอบนี้ไปอยู่ปีกวิเวกเลยนะ <laughs> ปีกวิเวก ไม่เข้าหาใครเลย แม่งแยกฝั่งกันเลยทีเดียว เอาว่ามีลุ้นมีลุ้นไปเลยลูกเอออีกที ขออีกทีเออเรียบร้อย เอ้าเฮ้ย โอ้โหกระเป๋าไปร่วงคนที่3โอ้ตายชวดครับไม่ได้ครับแม่นี้ ตามที่ผมพูดเลยครับผมถ้ากระเป๋าร่วงใส่ใครคนนั้นชนะทันทีเนี่ยแต้มผม117แต่เขาได้100ถ้าใครรับชมอยู่อาจจะดูไม่แฟร์นะแต่ว่าโอกาสกระเป๋าร่วงไม่ได้มาบ่อยนะครับผม โอ้ แต่เจอแบบนี้ก็เซ็งอยู่นะเจอแบบนี้ก็เซ็งอยู่นะอุตส่าห์กำลังดีใจแม่งได้แต้มซะเยอะ โดนฆ่าไปซะงั้น เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาว่ะมีหวังมีหวังแล้วแบบนี้ไปต่อ อุ้ยทำไมมาเสียวๆแบบนี้แต้มไม่ได้เสมออะไรเลยเอาไปอีกที โอ้เอาขออีกทีลูก อย่ามาแต้มน้อยเออนั่นแหละสวยครับผมได้ละกำไร หรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่กำไรดิเท่าทุนเท่าทุนเท่าทุน อ่ะถ้าไม้นี้ชนะก็เท่าทุนแล้วอ่ะ ถ้าเกิดไม้นี้ผมชนะนะเท่าทุนเลย ขออีกแค่ไม้เดียวอ่ะ ขอเพียงไม้เดียวเท่านั้น เอา มีหวังไหมเนี่ยเรา โอ้โหไม่น่าจะรอดรอบนี้ไม่น่าจะรอดเรียบร้อยคนที่สองได้ไป ชวดเลยดอกนี้เอ้าไม้สุดท้ายถ้าเกิดได้ก็เท่าทุนถ้าไม่ได้ก็ เดี๋ยวมันเท่าทุนไหมตอนนี้800เขาเท่าทุนนี่หว่า เอ้า ตายแล้วผมสับสนครับผม ผมเป็นฝ่ายสับสนอ่ะโอเคถ้าไม้นี้ไม่ได้ผมขาดทุนนิดนึงนะ แต่ก็มีโอกาสไปต่อได้เหมือนกัน อันเนี้ยดูประวัติย้อนหลังนะ ก็เนี่ยนะครับอันเนี้ยคือเห็นเลยนะเวลาได้ก็คือได้แต่เวลาเสียก็คือเสียนะครับถ้าใครคิดจะเล่นก็นั่นแหละครับต้องยอมรับความเสี่ยงหน่อยนะ อันเนี้ยผมพูดแบบตรงๆเลยนะ เนี่ยผมก็ดูเนี่ยผมเปิดประวัติให้ดูเลยว่าผมมีได้มีเสียจริงๆเนี่ย เวลาได้ก็ได้เวลาเสียก็เสียไม่ได้ครับไม้นี้อ่ะโอเค อ่ะผมจะลองอีกที มันต้องมีกำไรซะเถอะนะไป โอกาสได้ก็มีโอกาสเสียก็มีนะครับผมอันนี้คือเรียวทุกคลิปที่ทุกท่านได้ถ้าทุกท่านได้ไปดูย้อนหลังนะครับผม บอกเลยนะครับทุกคลิปที่ทุกท่านไปดูมันคือเล่นสดนะครับไม่ได้มีแบบไปตัดต่ออะไรนะครับ ผมพยายามเน้นเล่นสดให้ดู ถ้าไลฟ์สดได้ก็จะไลฟ์ให้ดูอยู่นะถ้าใครสนใจก็บอกได้เดี๋ยวผมจะไลฟ์ให้ดูนะถ้าใครสนนะ สามารถพิมพ์ในช่องแชทข้อความได้เลยอ้าวกระเป๋าร่วงใส่ผมสวยครับไม้นี้บวกไป เริ่มต้นได้ดีหมวยเอ้ยเริ่ม ไปอยู่กับบาคาร่าไว้เยอะอ้าวเริ่มต้นได้ดีครับผมบา บู ตายละ เขินเลย อ้าวตอนนี้กำไรนะครับผม เหมือนเดิมครับผมชนะสามไม้ก็ โอเคเลย ขอสวยๆนะจ๊ะหมวยขอสวยๆนะจ๊ะน้องบู ขึ้นร้อยเลยให้ไวกระเป๋าร่วงมาก็ดี ถ้ากระเป๋าร่วงผมก็ต้องมาลุ้นอีกนะว่าเมกาวินมาไหมอ่ะอ้าวมีหวังอ่ะรอบนี้อ่ะเรียบร้อยได้ครับผม อ้าวกำไรมาแล้วนะกำไรมาแล้วนะ ไปต่อแต่เอาเข้าจริงๆนะถ้าจากที่ผมเคยเล่นใช่ไหมที่ผมอ่านให้ดูถ้าใครไม่อยากไปดูคลิปย้อนหลังนะผมบอกเลยว่าประมาณ เล่นประมาณสัก 30-40 นาทีผมได้ กำไรประมาณ 2,000 มากระลองนะ อันนี้แค่ว่าเฉลี่ยให้ฟังนะครับจากที่ผมเคยเล่นมา หลายๆรอบ ผมบอกได้เลยว่าประมาณ 30-40 นาทีจะได้กำไรประมาณสัก 2,000 มากระลองนะ อันนี้ผมแค่พูดให้ฟังถ้าใครจะคิดว่าจะได้กำไรไม่ได้กำไรก็ลองพิจารณาได้เลยนะครับผมอันเนี้ยได้แล้วกำไรเห็นไหม ถ้าหลังจากนี้ผมได้ก็คือกำไรล้วนๆไม่มีขาดทุนแล้ว ตอนนี้สบายๆครับผม ตอนนี้สบายๆจริงๆ ไม่ต้องไปคิดมากครับผมเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่า กำไรแล้วเนี่ยไม่มีขาดทุน ไม่มีขาดทุนครับผม กำไรมาแล้วครับผมไม่ใช่ขาดทุนนะจังหวะนี้ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว มีลุ้นนะครับแบบนี้มีลุ้นนะ โอ้โห โดนเขาแซง โดนเขาแซงไหมสุดท้ายโอ้โหเสียใจ อันเนี้ยผมอัดคลิปไปได้กี่นาทีแล้วเนี่ยไหนขอดูหน่อยดิผมไม่ได้พูดตามตรงนะผมไม่ได้สังเกตอันนี้20นาทีนะครับผมตอนนี้ได้กำไรไปแล้ว 1,500 มากระลองนะครับ ใช่หรือเปล่าผมดูผิดหรือเปล่าอ่ะ 1,500 มากระลองนะตอนนี้ ไม่ 1,500 เป๊ะหรอกประมาณ 1,400 1,400แต่มันก็มีหวังไง อีกกี่ไม้อ่ะตั้ง 3-4 ไม้ใช่ไหมเมื่อกี้ผมไม่ได้สังเกต อีกประมาณ 3-4 ไม้ใช่ไหม ถ้าเกิดชนะหลังจากนี้ก็คือกำไรล้วนๆเลยยังไงก็กำไร ไม่มีขาดทุนครับรอบนี้ เนี่ยเห็นไหมผมเล่นประมาณ23นาที23นาทีผมได้กำไรไปแล้วประมาณ 1,200 เนี่ยรอบนี้ได้อีกแล้วเห็นไหม เนี่ยอีก2รอบยังเหลืออีก2รอบไหมเนี่ยเดี๋ยวอีก2รอบนี้ผมก็พอแล้วครับผม อันนี้ผมมาเล่นให้ดูเฉยๆนะว่าจะได้กำไรแค่ไหนจากกี่นาทีอันนี้อย่าลืมนะครับผมอันนี้งบ200นะแค่งบ200ย้ำกันอีกครั้งนะครับอันนี้แค่งบ200นะครับผมและอันนี้ประมาณ20กว่านาทีถ้าใครไม่ชอบสามารถกรอได้นะครับผม ย้ำกันอีกครั้งนะครับถ้าใครไม่ชอบสามารถกรอได้นะครับผม อันนี้คือคลิปสดนะครับผมไม่ได้มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้น และอันนี้คือการอัดแค่เทคเดียวไม่มีเทค2 3 4ผมเล่นสดให้ขนาดนี้ให้ดูเลยว่ามีอัตราได้ขนาดไหนผมก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ได้หรอก อันเนี้ยได้อีกแล้วเห็นไหม กำไรแล้วครับผม เรียบร้อยหล่อๆ บวกไป5ฟู่ งบ200เองอะเนี่ย คลิปที่ผมทำ100เดียวก็อันนั้นผมก็ลง100เดียวแล้วก็เทคเดียวจบเหมือนกันนะ ไม่ได้มีแบบ2 3 4 5ไม่ได้แบบทำหลายรอบนะ แล้วในทุกคลิปจะเห็นเลยว่าผมจะพูดว่าผมอัดประมาณ17 นาฬิกาหรือ5 โมงเย็นนะ ก็คือ 17 นาฬิกาจริงๆ แต่ส่วนวันไหนผมจำไม่ได้ ผมก็ไม่ได้อัดมาพักหนึ่งนะ อันนี้เพิ่งกลับมาต่อ โอ้ไม้นี้ไม่ได้ อ่ะเนี่ย เมื่อกี้เท่าไหร่นะ800ใช่ไหม ผมได้กำไรมาเท่าตัวเห็นไหม โอเคไหมล่ะแบบเนี้ยอ่ะ วันนี้ผมขอจบ การรีวิวของเกมบู้ชาวไร่แต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวจะมีคลิปมาดูเรื่อยๆนะ ส่วนนำเล่นนี้ มันลงไม่ค่อยได้ มันติดคำพูดอ่ะ เดี๋ยวผมจะพยายามไลฟ์ให้ได้นะครับผม ถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวจะมาไลฟ์นะ ต้องขออภัยทุกท่านนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในวันหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม ไปละ บ๊ายบาย